ทางครม.นะคะได้มีการอนุมัติ สอง มาตรการอนุรักษ์พลังงานหักลดหย่อนภาษี จูงใจปรับเปลี่ยนเครื่องจักรนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ประหยัดพลังงานด้วยค่ะ โดยทางคณะทางคณะขออภัยค่ะ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานได้มีการเสนอนะคะสำหรับในส่วนของแนวทางการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนด้วยมาตรการทางภาษี และมีการมอบให้ทางกระทรวงพลังงาน โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานนะคะรวมไปถึงกระทรวงการคลังร่วมกันพิจารณาค่ะเพื่อเป็นการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรการดังกล่าวนะคะตามขั้นตอนของกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องกันต่อไปโดยเร็วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีการมอบหมายให้ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนรวมไปถึงอนุรักษ์พลังงานนะคะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักๆในการดำเนินการก็ติดตามประเมินผลมาตรการดังกล่าวด้วยเพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์โดยเร็วต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับสาระของเรื่องนะคะสืบเนื่องมาจากว่าประเทศไทยค่ะได้รับประกาศเจตนารมณ์ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือว่าคริสตศักราช สองพันห้าสิบ นั่นเองค่ะรวมไปถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยแปด คริสตศักราช สองพันหกสิบห้า ในการประชุมรัฐสภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติค่ะว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก นั่นเองโดยทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะซึ่งมีภารกิจในการสร้างความยั่งยืนในด้านของพลังงานทดแทนรวมไปถึงในด้านของการอนุรักษ์พลังงานของประเทศมาจึงได้มีการจัดทำแนวทางการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนด้วยมาตรการทางภาษีนั่นเองค่ะก็มีการประชุมหารือกันโดยเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะรวมไปถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มาร่วมประชุมกันนั่นเองค่ะถัดมาค่ะสำหรับในส่วนของแนวทางการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและก็การใช้พลังงานทดแทนด้วยมาตรการทางภาษีที่มีการเสนอในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยสองมาตรการนั่นคือมาตรการแรกค่ะการส่งเสริมการลงทุนและการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงรวมถึงวัสดุเพื่อเป็นการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางภาษีค่ะถัดมาค่ะในมาตรการที่สองค่ะเป็นการส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า solar rooftop นั่นเองในบ้านที่อยู่อาศัยค่ะด้วยมาตรการทางภาษีซึ่งก็สามารถสรุปสาระสำคัญออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของหนึ่งค่ะมาตรการส่งเสริมการลงทุนการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงรวมไปถึงวัสดุเพื่อการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางภาษีนะคะสำหรับมาตรการดังกล่าวค่ะก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการลงทุนและปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงรวมไปถึงวัสดุเพื่อเป็นการอนุรักษ์พลังงานสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้บริโภคนะคะหรือผู้ที่สนใจในการลงทุนในอุปกรณ์ประหยัดพลังงานและมีการผลักดันให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยนั่นเองค่ะโดยสำหรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะก็สามารถนำไปหักค่าใช้จ่ายรายจ่ายในการซื้อหรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องจักรที่สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้จำนวน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายจริงนั่นเองค่ะสำหรับจากนี้นะคะเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวค่ะก็จะมีผลประโยชน์นะคะที่คาดว่าจะสามารถส่งเสริมการส่งเสริมดังกล่าวได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมนะคะการลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศนะคะการลดการนำเข้าของ แอล เอ็น จี หรือว่าการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวเพื่อนำมาผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะรวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะถัดมาค่ะในมาตรการของการส่งเสริมการติดตั้ง solar rooftop ในบ้านที่อยู่อาศัยด้วยมาตรการทางภาษีค่ะมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นประชาชนในการลงทุนติดตั้ง solar rooftop ดังกล่าวเพื่อมาเพิ่มการใช้พลังงานทดแทนรวมถึงลดภาระค่าไฟฟ้าในครัวเรือนด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะสามารถนำเงินลงทุนในการติดตั้งระบบ solar rooftop ดังกล่าวมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในวงเงินที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองแสน บาทค่ะซึ่งสำหรับมูลค่าดังกล่าวนะคะก็จะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งสำหรับประมาณการนะคะผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในการส่งเสริมมาตรการดังกล่าวค่ะสามารถนำมากระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมได้ลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้ลดการนำเข้าของ แอล เอ็น จี นะคะในการผลิตไฟฟ้าได้รวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในการดำเนินการทั้งสองมาตรการมาตรการดังกล่าวก็จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียรายได้ของรัฐรวมทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดสามห้า ล้านบาทค่ะอย่างไรก็ตามสำหรับในส่วนนี้กระทรวงพลังงานก็มีการคาดการณ์นะคะว่าการส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและอุปกรณ์ในภาคอุตสาหกรรมก็จะส่งผลให้เกิดการกระตุ้น
ษฐกิจนะคะประมาณถึง สองแสนห้าหมื่นสี่พันหกสิบสามจุดสองสอง ล้านบาทด้วยกันซึ่งสามารถนำมาช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้นะคะรวมถึงช่วยลดนะคะการนำเข้าของสต็อก แอล เอ็น จี ที่นำมาผลิตไฟฟ้าด้วยรวมไปถึงช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะคะสามารถทำให้การสนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า solar rooftop ดังกล่าวค่ะในภาคครัวเรือนส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรวมๆก็ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะนอกจากนี้ก็สามารถเป็นการมาช่วยปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะคะยังช่วยให้เกิดการกระตุ้นการลงทุนในภาคของเทคโนโลยีสะอาดรวมถึงลดการใช้พลังงานลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างยั่งยืนซึ่งก็เป็นสิ่งที่นำไปสู่การสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในระยะยาวต่อไปด้วยค่ะทางกระทรวงทางกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงบประมาณสำนักสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมไปถึงสำนักคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็มีการพิจารณาไปแล้วนะคะในมาตรการดังกล่าวก็ไม่มีการขัดข้องแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้ค่ะนายธีรพันธ์สาริยาวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะก็มีการกล่าวนะคะว่าจากการศึกษาและการรวบรวมข้อมูลค่ะพบว่าสำหรับการใช้กลไกสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะจะสามารถนำมาช่วยกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าและก็ยั่งยืนด้วยอีกทั้งสามารถเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศลดการนำเข้าของก๊าซธรรมชาติหรือ แอล เอ็น จี เพื่อนำมาผลิตไฟฟ้าค่ะลดค่าใช้จ่ายในด้านของไฟฟ้าของประชาชนในระยะยาวต่อไปด้วยรวมถึงเป็นการสนับสนุนเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของไทยอีกด้วยนะคะซึ่งสำหรับมาตรการสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนี้ค่ะก็จะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานของประชาชนของประเทศด้วยนะคะในภาพรวมอีกทั้งสามารถเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและก็สนับสนุนแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศมาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนได้เร็วขึ้นด้วยนะคะของประเทศไทยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะคอรอมอได้มีการอนุมัติสองมาตรการอนุรักษ์พลังงานหักลดหย่อนภาษีจูงใจปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและอุปกรณ์ประหยัดพลังงานค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งประเด็น
นะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี
นะคะได้มีการไปเปิดประชุมนานาชาตินะคะหน่วยยามชายฝั่งอาเซียน สองพันยี่สิบห้า ทำความร่วมมือส่งเสริมความปลอดภัยมั่นคงนะคะมั่งคั่งทางทะเลนั่นเองค่ะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร
นายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่ดำรงตำแหน่งผู้
อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางชาติทางทะเล
เป็นประธานในพิธีดังกล่าวนะคะรวมไปถึงได้มีการกล่าวเปิด
การประชุมนานาชาติหน่วยยามฝั่งชายฝั่งทะเลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทาง
ชาติทางทะเลได้เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมนะคะที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะซึ่งการประชุม เอ ซี เอฟ
ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเสริมสร้างรวมถึงพัฒนาความร่วมมือทางด้านความมั่นคงทางทะเลและการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทางทะเลในภูมิภาคด้วยนะคะโดยสำหรับการประชุม เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบห้า ที่การจัดขึ้นในครั้งนี้เป็นการประชุมหน่วยยามฝั่งอาเซียนครั้งที่สี่แล้วค่ะโดยสำหรับการประชุมในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะอินโดนีเซียได้เป็นเจ้าภาพสำหรับในการประชุมครั้งที่สามค่ะทางฟิลิปปินส์ได้เป็นเจ้าภาพไปนั่นเองค่ะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะได้การกล่าวต้อนรับสำหรับผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะสำหรับผู้ประเทศผู้สังเกตการณ์ด้วยรวมไปถึงพันธมิตรที่สำคัญที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้สู่เมืองพัทยาค่ะและมีการแสดงความยินดีที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในพิธีเปิดเวทีความร่วมมืออันสำคัญของภูมิภาครวมถึงได้ให้ความสำคัญในเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยทางทะเลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภูมิภาคนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าท้องทะเลนั้นเป็นพื้นที่ประเทศสมาชิกต้องร่วมกันปกป้องจากภัยคุกคามต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติการลักลอบการค้ายาเสพติดการประมงที่ผิดกฎหมายรวมถึงการค้ามนุษย์ด้วยค่ะนอกจากนี้สำหรับการประชุมดังกล่าวนะคะ เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ที่พัทยาได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างเครือข่ายของภูมิภาคอาเซียนด้วยรวมถึงเครือข่ายความเป็นหุ้นส่วนการมีความร่วมมือการปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเลของชาติอาเซียนบนความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะและภูมิภาคมีความปลอดภัยรวมถึงทุกประเทศก็สามารถดำเนินกิจกรรมทางทะเลได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและมีความยั่งยืนร่วมกันในภูมิภาคต่อไปด้วยนะคะทั้งนี้นะคะก็ได้มีการชื่นชมสำหรับผู้ร่วมจัดงานที่มีการทุ่มเทสำหรับการประชุมดังกล่าวจนสำเร็จโดยเฉพาะการเปิดเวทีให้หน่วยงานทางทะเลจากประเทศอาเซียนรวมถึงผู้สังเกตการณ์พันธมิตรที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนนะคะความร่วมมืออย่างใกล้ชิดอีกทั้งยังรู้สึกยินดีที่ผู้เข้าร่วมงานนะคะได้ร่วมกิจกรรมที่หลากหลายซึ่งก็มีการออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างกรอบความร่วมมือและปฏิบัติการระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะตลอดจนมีส่วนร่วมในการช่วยสนับสนุนเป้าหมายในระยะยาวต่อไปด้วยในการเสริมสร้างความมั่นคงความปลอดภัยทางทะเลในภูมิภาคค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมในประเทศของสมาชิกอาเซียนภายใต้แนวคิดหลักของปีนี้นะคะที่มีการประชุมไปที่พัทยา เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบห้านะคะภายใต้แนวคิดหลักนั้นก็คือส่งเสริมความปลอดภัยมั่นคงมั่งคั่งทางทะเลในอาเซียนนั่นเองนะคะโดยสำหรับการเสร็จสิ้นประชุมนะคะท่านนายกก็มีการไปเยี่ยมชมนิทรรศการการฝึกการรับฟังบรรยายสถานการณ์รวมไปถึงการฝึกของศูนย์ปฏิบัติการด้วยค่ะพร้อมกับรับชมการฝึกซ้อมการค้นหาและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลต่อไปนะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ท่านนายกได้มีการไปเปิดประชุมนานาชาติหน่วยยามชายฝั่งทะเลอาเซียน สองพันยี่สิบห้า เป็นการย้ำความร่วมมือส่งเสริมความปลอดภัยมั่นคงมั่งคั่งทางทะเลนั่นเองมีการจัดมาสี่ครั้งแล้วนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่สี่นี้ก็มีการจัดขึ้นที่โรงแรมฮิลตันพัทยาจังหวัดชลบุรีที่ประเทศไทยนั่นเองโดยสำหรับครั้งที่ผ่านมาก็จะมีการจัดไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนั่นเองนะก็ถือว่าครั้งนี้ประเทศไทย
เป็นเจ้าภาพก็ได้รับ
เกียรติอย่างมากค่ะสำหรับการประชุม เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะคุณฟังเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักหนึ่งช่วงช่วงหน้าเรากลับมาคุยข่าวสารกันต่อค่ะ